กลับบ้านเราลูกผัวรออยู่กลับค่ะกลับ ได้เวลากลับค่ะ บรรยากาศทะเลค่ะ จะเป็นหินเยอะแยะเด้อค่ะเด้อ เป็นหิน จะลองมาตกปูว่าได้บ่ค่ะ เราก็จะเด็ดยอดอ่อนๆนะคะ เด็ดเอาแต่ยอดอ่อนๆค่ะ ยอดนี้เอาได้อยู่ ก็ยอดนี้ สรุปเก็บได้กำหนึ่งค่ะ มีหลายอยู่ค่ะ แต่ว่าเพชรย่านกินบ่หมดเนาะค่ะ เก็บเท่าที่กินก็พอแล้ว เฮาก็สิไปผัดค่ะ เป็นคะน้าผัดหมูเนาะค่ะเนาะ หรือว่าสผัดปลากระป๋องค่ะ ก็คงเฮ็ดเป็นสองเมนูแหละค่ะ สองอย่างนี้ห้าสิบห้าโคนนะคะเด้อ มาค่ะกินอาหารเที่ยง มันคือวัฟเฟิลเย็นก็เย็น เฮ็ดกินเองแซ่บกว่าค่ะ แต่ว่าพออยากลองดูอ๋อแดดมาข้อยบ่ได้ใส่ครีมกันแดดนั่นนึกว่าฝนสิตกเนาะค่ะ อืม เราก็จะนั่งกินบรรยากาศ อืม สงสัยต้องเอาเรือมาจอดอย่างนี้อืม ขอใหญ่ทับค่ะแดดมาร้อนแสบตา อยู่ดีๆฝนก็ตก โอ้บ่แม่นอยู่ดีๆแดดก็มาแดดเริ่มออกค่ะ ผู้คนก็เริ่มมาค่ะ นักรบเรอมัน เอ๊ะ ตัวนี้ทาสีเด้อค่ะ นี่คือทาสีไม่ใช่เขียวธรรมชาตินะคะ นี่สวนหย่อมติดชายหาดค่ะ ก็มีทางให้ย่างเนาะค่ะ แต่ว่าเพชรอะจังให้ จังให้ย่างทางอันนั้นค่ะ รูปปั้นอีกที่หนึ่ง เสียงน้ำตกไหล เป็นรูปผู้หญิง เป็นรูปนางฟ้าค่ะนางฟ้า อ้าวทิชชู่แถวนี้ทำไมพากันทิ้งเรี่ยราดล่ะจ๊ะคุณ นี่หยังเนาะมาขวด นึกว่าแต่คนเหี่ยวค่ะบ่แม่นค่ะ น้ำ เป็นบ่อน้ำทิ้งลงทะเลนะคะ น้ำไหลลงทะเล นี่ก็เป็นรูป ผู้หญิงสองคน นี่คือสีสำริดแท้ค่ะ เจอความหนาวแล้วจะออกสีคราม สวยงามตามท้องเรื่อง ส่วนตัวนี้ก็เป็นปราสาทค่ะ บ่แม่นปราสาทเป็นโรคประสาทเด้อค่ะ แต่เป็นปราสาทวังค่ะ ผู้หญิงอยู่กับหอยเชลล์ อายุเก่าแก่เท่าไหร่ไม่รู้แล้วก็มาชายหาดค่ะ ไปค่ะ ได้พักแล้วได้เวลาไป กลับบ้านแล้วเนาะค่ะ เพชรกะสิย่างกลับอีกทางหนึ่งค่ะ เป็นทางที่ ติดทะเลนะคะ ไปย่างนำกันค่ะเออมีเห็ดบ่วะ โอ้โห คนนี้เป็นไผค่ะ ต้องเอาไปถามสามีค่ะ เฟรด เออร์เซน เออร์เซน คือวิวทิวทัศน์ ว้าย ยังมีรูปปั้นอยู่ กลับบ้านเรา ลูกผัวรออยู่ กลับค่ะกลับ ได้เวลากลับค่ะ ย่างไปเบิ่งนำกันเนาะค่ะเนาะ ว่าสิมีหยัง เริ่มเศร้าแล้วล่ะค่ะ ย่างหลายกิโลแหละ จะปาไปสิบกิโลแล้วค่ะ นี่คือแบล็คเบอร์รี่ ทั้งแถบเลยค่ะ เป็นแบล็คเบอร์รี่ สวนเขางามเนาะค่ะเนาะ สวนแอปเปิล คันมาตอนแอปเปิลนี่ท่าจะดีเลยค่ะ ท่าจะดีเลย โอ้ยอยากเขาให้ไปถ่ายรูปบ่เนาะ บ่มีคนให้ถามเนาะ นี่เป็นเป็นบ้านค่ะ ติดกับทะเล ย่างหอบ โอ้ มีปลูกผักสวนครัวนำค่ะ มีการปลูกผักสวนครัว เป็นสิ่งที่ดีนะคะ เห็นวิวบ่คะ ปลูกผักสวนครัวที่บ้าน บ่ฮู้ว่าเป็นบ้านหรือว่าเป็นบ้านพักตากอากาศค่ะ วิวดี เบิ่งเบิ่งค่ะ วิวดีมาก ใช่ค่ะลูกชาย เห็นเพชรเอาภาพงูลงตรงตรงเฟซบุ๊กเนาะค่ะฝ่าวโทรมาทันทีค่ะ เธอเห็นงูแม่นบ่พะนะจักโตจักโตพะนะเพชรก็เลยถาม เอ้า เธอย่านงูกัดฉันตายบ่บ่ละเนาะมันก็ว่าบ่ละเนาะมันก็ว่า <laughs> เพิ่นเพิ่นเพิ่นคือเพิ่นคืออยากลุ้นนำเนาะค่ะว่างูสันใดพ่อกับลูกนี่ย้านงูค่ะขนาดส่วนเอื้อยนี่บ่ฮู้ว่าย้านหรือบ่ย้าน แต่ว่าบ่อาการหนักทอสองคนนี่เนาะค่ะเนาะส่วนเพชรย้านอยู่แต่ว่าบ่บอกเด้อค่ะว่าย้าน ผู้ชายทักผู้ชายทักค่ะ มีแห้งขนาดแค่เห็นรอยยิ้มหนุ่มๆกับหัวใจเต้นทับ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 ค่ะ มาเบิ่งดอกกระถินสีขาวกันค่ะ นี่คือกระถินสีขาวเด้อค่ะเด้อยอดกระถินสีขาวเริ่มออกหมากแล้วค่ะ เขตโรงแรมค่ะ ทางนี้ก็ทางไปบ้านพักตากอากาศติดทะเลเด้อค่ะ เพชรก็สิหาทางเลี้ยวเข้าค่ะ ทางเลี้ยวเข้าบ้านเพชร นี่คือทางเลี้ยวทางลัดเนาะค่ะ ทางลัดไป ไปบ้านพักตากอากาศของเพชรค่ะ มันใช่ทางนี้หรือว่าทางโน้นเนาะบาทที่นี่เอาไปทางนี้ก่อนละค่ะจำบ่ได้เคยมาแต่ทางผลเนาะบ่เคยย่างกลับย่างกลับก็บ่ได้ย่างโดนแล้วเนาะแล้วก็ลองมาทางนี้แล้วกันนะคะ เป็นทางจอกหลอก เราจะไม่ยืลืมค่ะ เวลาเจอแดดน่ะ ต้องเบิ่งให้ดีเด้อค่ะเด้อเพราะอะไรคุณรู้ไหมเผื่อมีเพื่อนมาเยือน นี่ค่ะ บรรยากาศสถานที่ของโรงแรม โรงแรมอยู่ข้างหลังนี่ค่ะ ที่เขาหมดเลยเฮ้ยเราก็จะถึงนี่ เป็นกสิย่างจะสิล่ะค่ะ จนกว่าจะไปทะลุอยู่อีกทางใหญ่เนาะค่ะเนาะ เดินเข้าป่าอู้บรรยากาศสดชื่นวิวทะเลอะค่ะ มีแห้งมีแห้งมี มาทะลุถนนใหญ่ละค่ะ โอ้นกเพิ่นน่าฮัก นี่คือถนนใหญ่นะคะสำหรับรถวิ่งได้กะซิมีกระท่อมอยู่ป่าปลายนะคะบ้านพักตากอากาศค่ะ บ้านพักตากอากาศหลังเล็กหลังใหญ่ก็ว่ากันไป ติดทะเลเบิ่งวิวทะเลค่ะ ตรงนั้นเพชรก็เคยไปเล่นน้ำชายหาดข้างล่างค่ะรับดีค่ะ ตรงนั้นลงได้ รถก็จะจอดเต็มไปหมดเลยเบิ่งในป่าค่ะ หลังนี้อิหยังน้อทางออก เบิ่งวิวค่ะ เรือแล่นมาก ข้างบนก็มีเด้อค่ะ ข้างบนโน้นก็มีบ้านพักตากอากาศ เบิ่งข้างบนค่ะ สองข้างทาง ข้างล่างก็มี แบบเพชรเป็นอิฐก็ดีคือกันค่ะ โอ้ยเพชรคันตาค่ะ คือทางลงไปทะเลเนาะค่ะ ลงไปเล่นน้ำทะเล ก็จะมีบ้านติดนั่นเพชรอยากได้หลังนี่ หลังสีเหลืองนี่ เหมาะเลยค่ะ ตรงย่างไก่ มีที่กระโดดน้ำด้วย เดี๋ยวเราต้องมากระโดดแล้วแหละ